เอ้าบังสวัสดี
สวัสดีครับ
อ๋อมาทำอะไรตรงเนี้ย
มากินโจ๊ก
อ๋อกินโจ๊ก
กินน้ำชา
อ๋อแล้วมีถั่วขายไหม
เออตัวไม่มีตัวไม่ขาย
อ๋อ อ๋อ
ตัวไม่ขาย แต่ว่าขายบังนะ
อ๋อแล้วมีแฟนยังอ่ะ
เนี่ยครับ
เอ้ยยาโสดด้วย
หาให้หน่อยดิ
หาให้หน่อย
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 หาไม่เจอ
โอ้โหของผมนี่ยังหาไม่เจอเลย <laughs> แล้วจะหาของบ้าง
เออ หาให้สักคนหาให้สวยสวย
เออหาสวยๆสักคนให้บังโอ้โหจะเอาเซ็กซี่เลยเหรอ่ะ
เซ็กซี่ เออเซ็กซี่
อือหือ เซ็กซี่เลย
ใช่
โอ้โหนี่ตีสามเลยนะยังไม่ได้กลับบ้านอีกบ้าง
ใช่ใช่เดี๋ยวค่อยกลับ
อืม
จะรีบไปไหนแล้ว
จะรีบไปไหนนะดูรอบๆนะครับ
ใช่
ไม่มีสักคนเลยนะครับดูรอบๆจะรีบไปไหนอีก
อืม
อือหือ
สำหรับผมอ่ะยัง
ยังโสดยังซิง
ยัง ใช่ใช่
ไอ้เนี่ย
ถ้ามีใครสนใจไหม
สนใจก็ติดต่อเบอร์โทรได้ที่
อะไรที่ อ่า
ศูนย์
ศูนย์หก สามห้าสามหก
สามหกสี่เจ็ดแปดหกโอ้โห
สี่เจ็ดแปดหก ศูนย์หกสามห้าสามหกสี่เจ็ดแปดหก
อือหือ ได้เลย
ได้เลย
ใครสนใจก็ติดต่อไปเลยนะครับ
แซ่บ แซ่บ
แซ่ฮะ
แซ่บ บังจัดร้อย
ไอ้ยะท่าจัดร้อยท่าเยอะ
ท่าเยอะ
เอ้ย
มีท่าเยอะ
มีท่าเยอะ
ใช่
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
เออไม่ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นนะ
โอ้โห สุดยอดนะครับบังคนนี้ บังขายถั่วแห่งวัวคอนะครับ เอ้ยไม่ใช่ขายโรตีก็พิกัดวัวคอซอยพิเศษนะครับก็สามารถมาอุดหนุนได้นะครับ
ครับผม
ก็ ปิดท้ายคลิปนี้ก็อะไรนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ไหม
ใช่ครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe
ไอ้ยา โอเคครับ
ครับ
Go.